ค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วย น้องน้ำเพชรอินดี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมเข้ามาดูหนูบ่อยๆนะนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหนอมอมพะนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วมทาง โอ้ยหนอมอมพะนางเจ้าสิย่างไปใส่อา
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับอ้าวผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานละก็โทรกลับมาเฮ้ยเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนเบิ่งคอพับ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 แฟนเบิ่งคอพับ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 ตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย แฟนเบิ่งมันน็อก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 แล้วแดกนอนสาตบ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 รีบมารับก่อน คอยไปเคลียร์กันอีกรอบหนึ่ง
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันได้ไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพลีให้เลยโอ้
วัวหาย
ให้แจ้งความ
ข้าวยาก
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
กำขี้
อืมสกปรก เขานั่นก็แค่มาทักก็ไม่ได้แต่รักก็ซะนี่นาเธอน่าภูมิใจรู้ไหมเธอจ้าก็เพราะว่าแฟนเธอหน้าตาดี ฉันนั้นก็มีแต่เธอก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปนอกใจอย่าตายจากไปก่อน
อยากมีผัว หนูอยากมีผัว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 อยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน
มึงมีผัวแล้วใครจะเลี้ยงลูกช่วยกู
Makanya kalau kau cinta dia itu kau jaga. Sekarang sudah terjadi baru kau ganas. Kau bawa dia sudah biar kau puas. Jujur saya bilang kalau dia yang gatal-gatal tak ada yang mati.
น้ำเพชร
ฮะ
ไปอยู่กับยายนี่เว้าลาวได้บ่
ได้
เว้าว่าจังใดลองดู
คอยคู่เขา
ฮะอีหยังก็
คอยยูเขา มันผู้ใดที่ค่ะ มันผู้ใดที่ให้ไทยลูกโคงให้
เอา
ยามมันตายสิกลายเป็นซ้ำหอยสี ตัวสูงใหญ่มือซ้ำไปล้านทรมานอีหลีป่าซ้ำผู้แค้นน้องห้องให้ไผซอย ฝากบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องเราสอนใจ ให้เจ้าคิดเบิงขอบคุณค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องน้องน้ำเพชรอินดี้นะคะตัวเลยก็เลยตัวเลย